เจริญพรอีกครั้ง ตอนนี้ก็ มาพูดถึงความเป็นกรดเป็นด่างในเรื่องอาหาร อาหารการกิน ทำไมคนถึงป่วยเป็นโรคมะเร็งกันมาก ในองค์การอนามัยโลกเนี่ยบอกว่าคนเดินมา10 คนหนึ่งในนั้นคือมะเร็ง เพราะอะไร เพราะว่า อาหารที่เป็นมะเร็งที่เขาบอกกันไว้ว่าเนี่ยมาจากของทอดของมัน นะที่น้ำมันที่เราทอดบ่อยๆนะเช่นขนม อะไรล่ะ ขนมครกก็ดีปาท่องโก๋ก็ดีอะไรพวกเนี้ย กะทิค้างคืนก็ดี นะพวกน้ำตาลก็ดีแม้แต่พวกเนื้อสัตว์ความเป็นกรดทั้งหมดเนี่ย ทำให้เป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้นคนไทยถึงติดมะเร็งเยอะ ทีนี้ถ้าเราทำไงถึงจะไม่เป็นมะเร็งรักษามะเร็งได้ไงก็งดความเป็นกรดทั้งหมด รวมทั้งน้ำรวมทั้งอาการที่เราหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีพยายามที่จะทำให้อารมณ์เนี่ยเบิกบานมีความเมตตา นั่งสมาธินะ หรือ ฟอกลมนะเอาอากาศเข้าเยอะๆ ฟอกลมบางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจละนะคือหายใจยาวๆ เนี่ยลมเข้าตัวได้อย่างเงี้ยประมาณวันละ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง นะ ตัวเราก็เป็นด่างได้เหมือนกัน แต่อาหารสำคัญที่สุดพระเจ้าว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกเพราะนั้นการที่จะทานอาหาร เราก็ไม่ต้องเป็นอาหารแบบง่ายๆบางคนก็เอามีแต่ไข่มีแต่ทอดมีแต่อะไรพวกของมันของเนื้อสัตว์ทั้งหมดเนี่ยถ้าคนเป็นมะเร็งให้งดหมดเลย เมื่องดอาหารที่เป็นกรดทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ว่านมหรือน้ำตาลของทอดของมันต่างๆนานาเนี่ย แล้วก็มาทานพืชผักผลไม้พืชผักผลไม้เป็นด่าง อาหารที่เป็นด่างดูแลสุขภาพได้นะ อาหารฤทธิ์เย็นนะพวก มะเร็งมันเป็นฤทธิ์ร้อนนะอาหารฤทธิ์เย็น ทานอาหารฤทธิ์เย็นเนี่ยสุขภาพเราก็จะดี ดีก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเรา ไม่ดีก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลสุขภาพรักตัวเราแล้วก็เลิก ถึงที่เป็นอบายมุข นะ ต่างๆโดยเฉพาะพวก เหล้าบุหรี่พวกอะไรถ้าเรารักลูกรักครอบครัวรักสังคม นะแล้วก็ต้องงดให้ได้เลิกให้ได้ นะ ทานอาหารที่เป็น ด่างแล้วก็ สิ่งที่ย่อยง่ายพระเจ้าว่าผู้นั้นนะ สุขภาพจะแข็งแรงอาหารที่ย่อยง่าย เพราะฉะนั้นเมื่อ เรา ทานแต่พวกด่างตลอดเนี่ย มะเร็งไม่มาใกล้เนี่ยเมื่อมะเร็งไม่มาใกล้เนี่ย โควิดทุกวันนี้ไม่ต้องไปพูดถึง ดร.วิชัยเอกทักษิณซึ่งไปเรียนจบจากญี่ปุ่นได้ประกาศไว้เลยว่า คนที่ทานอาหาร มังสวิรัติบริสุทธิ์เนี่ยมังสวิรัติบริสุทธิ์นะ โควิดจะอยู่กับเราไม่ได้เลย นะถึงติดก็ไม่นานก็หลุดหมด เพราะตัวเราเป็นด่าง โควิดเป็นกรด เพราะนั้นเขาก็วิจัยแล้วว่าทุกวันนี้ เมื่อก่อนก็รู้แต่ว่าฟ้าทะลายโจรกับกระชายตอนนี้แม้นมะกรูดก็ตาม แม้นเปลือก องุ่นก็ตามพวก สิ่งต่างๆที่เป็นทำอาหารไทยเราเนี่ยแก้โควิดได้เยอะแยะมากมาย ซึ่งเขาวิจัยแล้วตอนนี้ เมื่อก่อนคิดว่ามีแค่กระชายกับ ฟ้าทะลายโจร ตอนนี้เปลือกมะนาวเอ่ยมะกรูดอะไรเอ่ยนี่ได้เยอะแยะมากมาย นะเพราะฉะนั้นโควิด เป็น ได้ก็หายได้ ถ้าเราไม่ให้อาหารกับ โควิด นะเช่นเราไม่ให้อาหารกับมะเร็ง มะเร็งอยู่กับเราก็อยู่ไม่ได้นาน นะเราเปรียบมะเร็งเหมือนปลิงนะ ปลิงเนี่ยมันจะ ดูดเลือด นะไปจับใครเกาะใครดึงเหนียวลำบาก ขยะแขยงด้วยมันตัวมันเมือกเมือกเลยปลิงเคยจับมาแล้วตอนเด็กๆ แต่ปลิงเนี่ยมันก็มีความกลัวเหมือนกัน มันกลัวอะไรปลิงนี่ กลัวยาสูบน้ำยาสูบน้ำหมากปูนของคนแก่คนเฒ่าที่กินหมากกันเนี่ย มันเจอพวกนั้นน่ะมันหลุดหมดเลยปลิงหายหมดเลย แต่มาเลยเปรียบมะเร็งก็เหมือนกับปลิงนั่นแหละ มะเร็งมันก็เวลามันจับคนก็เหนียวมันก็ไม่ออกง่ายเหมือนกัน แต่มันเจอด่างเจอสิ่งที่เป็นด่างเนี่ย มะเร็งก็หายเหมือนกันหลุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่มาล้างพิษกายสลายพิษใจเนี่ยเราก็อดอาหารเนี่ยทานแต่น้ำด่าง น้ำพืชผักผลไม้เป็นด่างหมดทุกอย่างไม่มีความเป็นกรดเลย เมื่อเราเอาด่างเข้าตัวเรา3 คืน 4 วันเนี่ยหรือ3 วัน ได้ประมาณนี้แหละนะ เราก็จะดื่มน้ำยาเข้าไปเนี่ยเพราะฉะนั้น มะเร็งในตัวเรามันก็จะหมดเรี่ยวหมดแรงเจอเหมือนน้ำด่างเข้าไปเนี่ยมันก็หลุดเหมือน ปลิงถูกกับน้ำยาสูบ ชั้นใดก็ชั้นนั้น นะเชื่อมั่นว่าทุกคนสุขภาพแข็งแรงถ้าเราทานด่างกัน โดยที่งดอาหารเป็นกรดอาหารเป็นกรดก็เนื้อนมไข่ นะที่มันเป็นอาหารพวก สิ่งที่เป็นกรดต่างๆนะทำให้สุขภาพเรา นะทรุดลงทรุดลง เลือดเรานี่ค่า pH 7.5 หมอวิจัยแล้ว ศูนย์นี่คือด่างอย่างแรงวัดค่า pH ยาวมาถึง14เป็นด่างอย่างสูงเลือดเราอยู่ระหว่าง 7.5 อะไรที่เรา ทานน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่ต่ำกว่า 7.5 นั่นคือป่วย นะป่วยหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องทานน้ำให้เป็นค่า pH 7.5 ขึ้นไปถึง 8.5 ยิ่งดีแล้วตัวเราก็จะไม่ป่วย นะก็ฝากไว้เท่านี้แหละนะเจริญพร